สวัสดีครับ วันนี้พามาชมแหล่งน้ำคลองสาธารณะ ในการทำนาปีฤดูกาลหกเจ็ดนี้น้ำไม่ค่อยมี ฝนไม่ตก ตกเดือนละครั้ง เข้าพรรษามาได้ครึ่งทางแล้ว สิบวันนี้ก็ถึงวันศาสตร์เล็ก ดูดน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์แผงโมโน สี่ร้อย วัตต์ และ สามร้อยแปดสิบ วัตต์ ช่วงเช้านี้สองโมงครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดยังไม่ค่อยแรง ใช้ปั๊มไดโว่ สี่สิบแปด โวลต์ สองตัว ท่อส่ง สองนิ้ว ยาว ห้าสิบ เมตร น้ำในคลองสาธารณะน่าจะเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ วิถีชาวนา ไม่แล้งก็น้ำท่วม ส่วนมากจะแล้งมากกว่า ขอบคุณครับที่รับชม